มือจะไหน
<coughs> สิเมื่อแล้วบอก นี่นะท่านเมื่อกี้ว่ายังไง
ฮะ
เมื่อกี้ว่ายังไงนะเอาคำเมื่อกี้นี่
เอาไม่เจอ <laughs>
ไม่จำ
ให้ร่ำให้รวย
เออ
ดูจะเมียง
เออไปหน้า ไปร่ำไม่รวยไปหน้า เออ
เอาไปจิตอาจารย์หรือไป
อ๋ออันนี้คุณแม่บอกว่า พวกเจ้านี่คือจิตอาสาของแท้ พวกเจ้าเป็นใครมาแต่ใส่เข้ามาเฮ็ดให้ผู้อื่นโดยที่ไม่ได้มีอะไรตอบแทน
เออลึกนะลึก
เออพวกเจ้านี่แหละสุดยอดเขาว่านะ
เว้า อะไร
เออเมื่อกี้แกบอกเลยโอ้สุดยอดมากเลยนะ
ก็ให้อาปั้นก็ให้เยอะ
เออ
ยาปั้นมาล่อเลย
ขอให้ร่างมี
ก็ให้ร่ำร่ำรวยรวยก็ให้ปังปัง
นะ เออ ก็อย่างที่ว่า FC เราก็มาทำให้ เราก็เป็นใครไม่รู้นะอยู่ๆมาทำให้ชาวบ้านเฉยเลย เออชาวบ้านเขาก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
เคยเห็นดีไม่ดีเขากลัวอีก
เออตอนแรกชาวบ้านก็ยังบอกเลยว่าเป็นแก๊งต้มตุ๋นหรือเปล่าอ่ะ บอกจะมาทำให้มันมีที่ไหนคนจะมาทำให้เหรอ
ไม่เชื่อเลยเขาแทบไม่เชื่อ
นั่นแหละ จริงนะทุกท่านชาวบ้านเขางงกันตาแตกเลยนะฮะว่าเอ๊ะ มันจะมีจริงๆเหรอคนที่จะมาทำบ้านให้ฟรีๆนะ มันไม่มีนะเท่าที่เขาเกิดมาเขายังไม่เคยเห็นเลยนะ <laughs> นอกจากแบบหน่วยงานของรัฐอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอ่ะ
อะไรเอาโทรศัพท์เอาอะไรหรือยัง
เอาแล้ว
กระติกน้ำเราขึ้นแล้วบอก
ไป
พอได้อะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่
ตรงปลีกับตรงนั้นตรง
ค่ะ
เตียงน่ะ
จ้า
อันฮาสกิลเดอร์ซิมไหมนะ
จ้า
พรุ่งนี้เจอกัน อย่าไปใช้เรื่องมือเด้อ
ไปลงค่อยกินหญ้ากิน
เออ
ควายกินบังพริกจะหมดนะ
ไม่เจอแล้วไปเดี๋ยว
<laughs>
ไปไม่ตรง
อ่ะ
นู่นไปจะ
เออ
ดูไปได้
เออ กลับก่อนนี่ชาวบ้านเขาก็ เออชาวบ้าน
ให้เราถ้าไปเจกเสื้อผ้าเลยเขาก็ไม่กล้าเอานะทำมาแบบนี้แล้วก็ เล่นไปสนุกไปฮะ
ถ้า
เราคุ้นเคยกับเราแล้วมาเขาจะไม่คุ้นเคยกับเราไง
อ๋อถ้า
เรามาจากไหนไม่รู้
เราไปแจกเสื้อผ้าเลย
เอาตะไนเคอรี่เนี่ยบอกจะมาหาเจ้าอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อ้าว
เดี๋ยวเราโทรหาเคอรี่ก่อนไหม
ถ้า เราคุ้นเคยแล้วเขาก็แบบนี้ใช่ไหมล่ะก็เอาเสื้อผ้าเขาเอาหมดก็ให้เด็กอีก
อ่ ก็เดินทางกลับนะทุกท่าน นะวันนี้ไม่อยากกลับค่ำนะเพราะมันเป็นวันพระใหญ่นะทุกท่านเราจะต้อง
ให้แล้วมีความสุข
ไปเจอพวงมาลัยอีกไหนนะ
ไป ซื้อพวงมาลัยซื้ออะไรอีกนะ เพราะนั้นก็ไม่อยากกลับค่ำนะก็เลยกลับเร็วเนาะเมื่อกี้ก่อนกลับนะทางชาวบ้านเนาะก็ได้มาพูดให้ฟังนะทุกท่านว่าพวกเจ้านี่จักเป็นไผมาแต่ไสเนาะ พวกเจ้าขอบเขาก็พูดประมาณว่าขอบคุณหลายๆเด้อที่เสียสละเวลาเสียสละ ความสุขมาเฮ็ดให้ชาวบ้านเพิ่นว่า นะครับ
ยูทูบทุกช่อง
แค่เราได้ยินคำแบบนี้เราก็มีกำลังใจขึ้นนะทุกท่าน ชาวบ้านพูดภาษาอีสานนั่นแหละเขาพูดภาษาโซ่บ้านผมนะเขาบอก
ที่พูดแบบนี้การทำแบบนี้
พวกเจ้านี่จักมาแต่ไสจักเป็นไผเนาะเสียสละเวลาของเจ้าของมาเฮ็ดให้ ชาวบ้านมาเฮ็ดให้คนทุกข์ยาก พวกเจ้าได้บุญหลายได้พวกเจ้านี่วะอะไรประมาณนี้แหละ ครับก็ขอบพระคุณมากๆนะ ที่ พูดแบบนี้กับพวกเรา พวกเราก็ดีใจนะแล้วก็เป็นกำลังใจมีกำลังใจขึ้นมาทันทีนะ
ดีใจ
ขอบคุณชาวบ้านเหมือนกันนะที่เล็งเห็นความสำคัญ
ประทับใจ
แล้วก็ มาชมทีมงานเรานะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
พูดใจ